สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอป True Money นะครับในส่วนของวันนี้ผมก็จะมา ปั่น spin นะของ Lucky Bag นะครับคลิกเข้ามาในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ นี่มันก็จะมีให้นะครับ Lucky Bag แจกหนักนะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวานะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ ของผมมันมี 1 สิทธิ์นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจรายละเอียดว่าต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้ 1 สิทธิ์ อาจจะใช้ซื้อของนะครับ อ่ะนี่ผมมี 1 สิทธิ์นะครับ เตรียมตัวเล่นเกมนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บมันจะมีอะไร สิทธิ์ครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 9 แล้ว ไอ้ที่มีหมดอายุ คุณมี 1 สิทธิ์ อันนี้ผมไปซื้ออะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเริ่มเล่นดีกว่าปุ๊บ กรอกตัวเลข 1 ถึง 9,999 นะครับ งั้นผม เอาเลข 89 แล้วกัน เฮ้ย 99 ดีกว่า เลขน่าจะสวยอ่ะ ยืนยันนะครับ ปุ๊บ อันนี้ใช้ไป 1 สิทธิ์แล้วรอมันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะได้ไหม อ่ะใครที่มีสิทธิ์เล่นก็มาลองเล่นได้นะครับ มันมีเวลารอบเนี่ย 12:05 นถึงบ่ายโมงนะครับนี่ก็มาลองเล่นได้เห็นหลายคนลงนะครับ ก็ได้เงินมานะเข้า wallet นะครับ มาทดลองกันได้นะครับ